สวัสดีครับทุกคนพบกับ ลุงเอจากช่อง Uncle A นะครับ วันนี้นะครับผมจะมา ตอบข้อสงสัย สำหรับ FC บางท่านที่ถามมาว่า นอกจากปืนกล็อกแล้วเนี่ย ขึ้นลำโดยวิธีพิสดารผมขอใช้ชื่อว่าวิธีพิสดารนะครับผมไม่รู้ว่าจะเรียกชื่อยังไงดีนะครับคลิปนั้นก็คือใช้ปืนกล็อกขึ้นลำนะครับโดยการตบแมกกาซีนแรงๆนะครับแล้วก็ไม่ได้ปลดสไลด์โดยการดึงถอยหลังไม่ได้ปลดสไลด์โดยการปลดล็อกคันค้างสไลด์เลยนะครับ ใช้วิธีการตบ แม็กเข้าไปแรงๆปุ๊บสไลด์ก็จะเดินหน้าป้อนลูกได้นะครับ ก็ถาม FC หลายๆท่านนะครับ ท่านก็บอกว่าบางปืนกระบอกนะครับปืนบางกระบอก <laughs> ปืนบางกระบอกเนี่ยสามารถทำได้นะครับผมบางกระบอกก็ทำไม่ได้ วันนี้นะครับผมก็ได้ <laughs> ปืนมาอีกกระบอกหนึ่งนะครับผมปืนผมเองนั่นแหละ เอามาตอบข้อสงสัยท่านนะครับนั่นก็คือขออนุญาตเปิดนะครับ นั่นก็คือปืน Rock Island นะครับผม เดี๋ยวให้ดูยี่ห้อนะครับ แต่ก่อนที่จะเปิดดูอีกข้างหนึ่งขอเคลียร์ปืนให้ท่านเห็นนะครับตอนนี้ปืนปลอดภัยนะครับไม่มีกระสุนอยู่ในรังเพลิงขออนุญาตเคลียร์นะครับ ร่างกายทิ้งในสนามปลอดภัยนะครับ โอเค แล้วก็ให้ท่านได้เห็นปุ๊บยี่ห้อปืนนะครับ นี่ก็คือ Rock Island Armory นะครับ ลำกล้อง4นิ้ว แมกกาซีนแถวคู่นะครับ ก็ สำหรับปืนกระบอกนี้นะครับเป็นปืน1911นะครับ คันค้างสไลด์ เป็นตัวเดิมๆทุกอย่างเดิมนะครับขอบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่ได้มีการปรับแต่งอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วแมกกาซีนนะครับผมได้บรรจุไว้เต็มเหมือนกันนะครับ บรรจุไว้เต็ม ทีนี้ เรามาพิสูจน์กันว่า เมื่อเสียบแมกกาซีนทำเหมือนกล็อกแล้วเนี่ย สไลด์สามารถป้อนลูกกระสุนไปได้ไหมโดยที่เราไม่ได้ไป ดึงสไลด์นะครับไม่ได้ไปปลดคันค้างสไลด์เลยนะครับ ไม่ได้ดึงครับไม่ได้ดึงหมายความว่าไม่ดึงแบบนี้นะครับ หรือไม่ได้ปลดแบบนี้นะครับผมจะถืออย่างเงี้ยเปล่าๆอ่ะ ผมจะถืออย่างเงี้ยเปล่าๆ แล้วก็ลองตบปืนให้ดูว่า ปืนมีกระสุนหรือไม่โอเคครับผมให้ท่านดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนจะทำการ เทสนะครับตอนนี้ ปืนไม่มีกระสุนนะครับ แมกกาซีนนะครับบรรจุเต็ม ผมขอใช้ หัวแข็งหน่อยนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดใช้หัวตะกั่วเนี่ยของผมมันเป็นหัวกึ่งหยัก นะฮะไม่แน่ใจว่าจะป้อนได้ไหมถ้าหัวแบบเนี้ยก็ ลองดูนะครับ ผมมาตรงนี้เพื่อที่ว่าจะให้กล้องเห็นชัดนะครับ มาดูชัดๆนะครับนิ้วชี้ผมอยู่ด้านนี้นะครับปึ๊บ แล้วก็ทำการตบปืน เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ ปืนทำการขึ้นลำแล้วเห็นไหมครับ หัวกระสุนนัดแรกนะครับ กระสุนนัดแรก เป็นกระสุนจริงนะครับ ตอนนี้เป็นกระสุนซ้อมนะครับ กระสุนจริงอยู่ในรังเพลิงเรียบร้อย เช็คดูชัดๆนะครับ เปิดมางี้เลย หล่นแล้ว ไม่รู้ว่ากล้องจะมองเห็นชัดไหมครับเมื่อกี้ว่ากระสุนหล่นไปนะครับ เอาใหม่อีกครั้งนะครับ อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ ปืนไม่มีกระสุนนะครับผม กระสุนอยู่เต็มแม็ก อีกครั้งนะครับ เรียบร้อยครับผม เช็ค กระสุนอยู่ในรังเพลิงเรียบร้อย ผมจะนี่มือเปล่านะครับปึ๊บ พยายามออกมา อยู่ไหนเอ่ย เนี่ยครับ กระสุนอยู่ในรังเพลิงเรียบร้อย สำหรับท่านที่ยังสงสัยอยู่นะครับผม แนะนำนะครับไปลองกับปืนของท่านดูว่ายี่ห้อไหนทำได้บ้าง และที่สำคัญนะครับ ให้ มาลองที่สนามเท่านั้นนะครับ เพราะว่า ไม่แนะนำให้ทำสถานที่ในบ้านหรือในพืชไร่ในสวนของท่าน เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าถึงแม้เป็นที่สวน ส่วนบุคคลเป็นที่ของท่านก็จริง แต่ว่าอย่าลืมว่าถ้าเกิดปืนลั่นอะไรขึ้นมาเนี่ย เพื่อนบ้านใกล้เคียงอาจจะตกใจนะครับ ว่ามีเหตุอะไรอย่างเงี้ย สำหรับผมนะผมอยากแนะนำให้มาทดลองที่สนามมากกว่านะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับผม อันนี้คือความคิดของผมนะ แนะนำเฉยๆนะครับ <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ บ๊ายบาย